สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆน้าๆทุกท่านครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 27 เดือน 7 ปี 64 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผมเนี่ย รายละเอียดสินค้าที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้ เป็นรายละเอียดสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามาในช่วง วันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ครับผมก็เป็นวันหยุด เข้าพรรษาเนี่ยช่วงวันหยุดเข้าพรรษา ทางค่ายเซียนคลื่นก็สิได้จัดส่งให้ลูกค้าใน รอบเสาร์วันอังคารครับผมก็ถือโอกาสมารีวิว ให้ได้ชมรายละเอียดสินค้าเนื้องานก่อนจัดส่งครับผมเพราะว่า บางท่านก็โทรเข้ามาครับโทรเข้ามาสั่งบ่เห็น รายละเอียดสินค้าก็สิถ่ายให้เบิ่งทางช่อง YouTube ครับผมนี่ฮะ ถ้าบางท่านก็ได้เบิ่งรายละเอียดสินค้าทางเฟซทางไลน์นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มชมรายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่งกันเลยครับผมนี่ฮะที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้ กำลังสิจัดส่งครับผม นี่ก็เป็น บ่วงเดียวครับผมคืนเดียว31หลักพร้อมโดยหุ่นอีลุ่ม พร้อมด้วยชุดดักนกกวัก หรือว่ารายละเอียดอื่นๆก็ นี่ฮะ อีลุ่มทรงกระเทยครับผม นี่ก็เป็นชุดดักนกกวัก เป็นนกกวักพร้อมด้วยหุ่นย่างนกอีลุ่มครับผม นี่ฮะรายละเอียดสินค้าก็กำลังที่จัดแพ็คนะครับผมก็เป็น รายละเอียดใหม่ๆที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้นำมาแจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกัน ก่อนจัดส่งนะฮะทุกครั้งทางค่ายเซียนคลื่นก็สิรีวิวแจ้งให้ได้ทราบ ครับผมนี่ฮะรายละเอียดใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวไปชมรายละเอียดหน้าร้านครับผมสินค้าก็ยังมีพร้อมจัดส่งครับผมยังมีพร้อมจัดส่งเดี๋ยวไปชมกันครับ เนี่ย ว่าจะเป็นหุ่นยางนกกวัก นกอีลุ่ม พร้อมด้วยคืนผีเสื้อคืนเดียวหรือว่าเป็นเอ็นทำคืนครับผม มีพร้อมจัดส่งครับผม นะฮะข้างล่างนี่ก็ เป็นหุ่นยางนกกวักครับผมที่ทางค่ายได้นำมา เปิดขายในช่วง ยุคโควิดครับผมเป็นชุดโปร นี่ครับรายละเอียดสินค้าเนื้องานเมื่อวานก็ถ่ายให้เบิ่งไว้แล้วครับตอนนี้ก็จัดส่งก็เหลือ รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมสำหรับท่านที่สนใจ เดี๋ยวพาไปชมมันไกลๆครับ เนี่ย สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมเนี่ย ก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ